Hope always for the new, and as Rita said as well, every designer wants to be new. But I think when you are in it for a long time, let's say two decades, it's important to be able to refresh your own body of work. And personally, I feel like the pure definition of new for me means like it's something we've never seen before. I think it's it, it,
New
it's a new person coming in. It's a young new generation bring new. And
New something.
คุณชมยิ้มอะไรคะ
เห็นแล้วว่าเพิ่งเห็นว่า
And our present design is
ยิ้มให้แม่
probably not impossible
ไม่แม่ว่ะ
the minister because that was the uh, you know,
คือไม่ได้ยินที่พี่คริสพูดเลยพี่พูดอะไรไม่รู้ไม่ได้ยินเลย
ไม่ฉันว่าเขาก็แบบ คือฉันว่ามันก็ harmony อ่ะ
I think it's something
หมายถึงว่านางก็อยู่ด้วยกันแล้วนางก็กลมกลืนอ่ะ
in general,
ใช่
เออคือก็ยังดูเป็นพาด้าอยู่แต่ว่า
นาง
not so relevant.
ฉันในฐานะที่ก็ เอฟ ซีลาฟเหมือนกันก็เห็นก็เห็นลาฟในก็เห็นเห็นความเป็นนางในนี้เหมือนกันนะนึกออกปะ
It's a very because how you define you know, how
นางจะเป็นแบบว่า
like never seen before.
เป็นฟอร์มเป็นฟอร์มหน่อยเนาะแม่เนาะ
เออไม่แต่ไอ้ไอ้ที่แบบ
เพราะว่าด้าเขาจะเล่น
อีหนีบอีที่แบบว่ายืนหนีบผ้าออกมาก็คือเป็นนางอ่ะเพราะว่า
เก่ง เออ ใช่
ฉันจำได้ว่าสักประมาณ
The revolution,
สมัยนางอยู่เอ่ออีกอีกยี่ห้อหนึ่งอ่ะนางก็เคยนางก็ทำประมาณอย่างเงี้ยที่เป็นแบบว่า
fashion,
ไม่แต่นางชอบทำแบบ
เป็นห่อห่ออย่างนี้ใช่ปะ
ใช่ห่อห่อใช่
อะไรอย่างเงี้ยแบบ ว่ามีอะไรอยู่ดีๆก็มีอะไร
in the, in the world. Uh, so it's not that we
ไม่ได้ยินเจ๊ใหญ่เลยเอาจริงปะ
เขาไง เสียงเสียงหอหอใหญ่ไกลมาก
The name that makes sense
เออไกลมากไม่ได้ยินเลย
เสียงหอใหญ่ ไกลมาก
comes from the society, uh, a designer.
อันนี้เขาให้แบบว่าคนฝากคำถามเขาไปด้วยนะ
จริงเหรอ
เออเขาฉันเห็นเขาขึ้นไอจีวันเนี้ย
เราจะถามเขาว่าอะไรดีอ่ะ
ไม่ทันแล้วไหมแกแหม เขาขึ้นตั้งแต่เช้าแล้วให้ถาม
Are you doing?
เนี่ยเหมือนเป็นคำถามจากเอ อจากเอฟ
How long have you wanted to work together นี่
ซี
That's a clear, short answer, I think it's both.
Both. Eventually both. And maybe it's an occasion, this question, to talk about how this is, for, at least for me, it's a, it's a beginning.
Yeah.
And uh, we have time to develop subtraction, addition, any kind of collaboration. That's the beauty of it, that we don't know where we are going. We are just start working together.
Right, right now, this show was definitely about both, but we do not want to create for ourselves There's way of
อีกอย่างหนึ่งที่เป็นลาคิโมนที่แบบว่าเข้ามาเห็นในพาด้าใน
I
พวกกราฟิกต่างๆอ่ะ
one of people
ที่เป็น writing อ่ะ
more like us, we want to have also the
ที่เป็นแบบพวกสีขาวแล้วเป็นแบบ
ที่ แบบเขียนเขียน
beautiful,
อ่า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 
เขียนเขียนอ่ะ อันนั้นเป็นนางมากเลยนะเพราะว่าคอลเลคชันเก่าๆนางก็เคย ทำอะไรแบบนี้อะ
very unique with not literally
นางชอบอ่ะ
world sliding together, and it might be the other way around. For us, it's very important that we
So was it much easier to design a collection with another design or it was much harder?
แต่ ก็ถือว่าตื่นเต้นนะ แบบเขามาเขามาพา
we conceive our own
ด้าคราวเนี้ยคือแบบ
uh, way of working and how we transform
something else happening
แม่เอาจริงป่ะไม่ได้ยินเลยพี่คริสเบามากเอ๊ะ
ไม่ได้ยินหรอ
And absolutely,
เบา อ่ะได้ยินเบาอ่ะ
but for sure fashion is about reacting to reality.
ฉันเห็นฉันเห็นทุกคนฉันเห็นทุกคน
So there are moments that in sun,
มันมีแบบเมื่อกี้ที่ทุกคนขึ้นมาพร้อมกันอะ
แล้วมันก็หายไปใช่ป่ะ
ฉันไม่เคยเห็นทุกคนพร้อมกันเลย
ทันกันเหรอคือเห็นด้วยกันตลอด
Hello.
Me
How this
จริง
me hot water.
เห็นด้วยกันตลอด
จริงๆฉันเห็นทุกคนตลอด
My mother
ยกเว้นชาวะ
told me, first hot water,
เน็ตใครไม่ดีต้องไปซื้อเพิ่มนะคะ
very
I'm bad.
healthy.
Me, I'm bad.
ไม่แล้วชาวะเธอเห็นทุกคนหรือเปล่า
Coffee and the rest of it.
ฉันไม่เห็นใครเลย ฉันอยู่คนเดียว
Now take it from
อยู่คนเดียว
แต่เธอเห็นโชว์ใช่ไหมเธอเห็นโชว์ใช่ไหม
Strada next.
เห็นรูปคนบ้างถ่ายรูปไว้หน่อย
You
สิ
say, other people should say,
ไม่แต่ตอนนี้เหมือนเหมือนภาพกับเสียงมันไม่พร้อมกันด้วยอะ
I do
ใช่ฟังไม่รู้ เรื่อง
I guess you now wonder what I think.
เนี่ยอย่างตอนนี้แม่พูดแต่ก็เป็นเสียงลาฟ
We actually talk about it very often.
ชม พูดต่อเมื่อที่
I mean, I talk about it very often because I also keep talking
คือถ้ามึง พูดอ่ะ มันถึงจะมีรูปขึ้นมาหมาย ถึงว่าวิดีโอถึงจะเป็น
to the team in the future about
สีอ่ะเนี่ยมันเป็นขาวดำ
อ่าหรือเราหรือเราต้องไม่หยุดพูดอ่ะ
being also still the outsider and looking at the company,
คุณพลอยมาแล้วฉันเห็นคุณพลอยแล้ว
watching.
ฉันว่ามันไม่เกี่ยวกับพูดอ่ะ
I still try to keep on talking
ฉันเห็นคุณภาวะแล้ว
ฉันรู้แล้วเราต้องพูดใส่อันนี้เว้ยฮัลโหลฮัลโหล
ใช่เหรอวะ
but
ไม่แต่พอมัน
uh,
ฉันเห็นชาวะแล้ว
it's actually
ฮัลโหล
for many, many years, twenty-five, maybe even more years, before I even started my own brand, so more than twenty-five.
แล้วก็กลับมาโหมดเดิมป้าตะเหนิกคือไม่เห็นใครเหมือน
เป็นอย่างนี้ค่ะมันเป็นอย่างนี้
เดิม
I've always seen it as a,
ใช่เราเห็น
นี่ก็พอ
ที่จะเลื่อนเป็น
เห็นพี่ชมเป็นแบบแบบ
a community
ใช่พี่ชมจะคือโผล่ โผล่โผล่
that has a very uh, specific
ตอนนี้สายตามองหมีพี่ชมข้างหลังคืออะไร
attitude, and I that is the, the one thing really define is what it is.
มี โฟกัสเหรอ
นี่ anymore everything is
เฮ้ยทุกคนมาพร้อมกันแล้ว เนี่ย
It's
generated.
ถ่ายรูปทันไหมเนี่ย
it's there,
ไม่ทันอีกแล้วแม่
มันขึ้นมาแวบเดียว
really there,
เองอะตอนทุกคน
and I think it's uh, very important.
พร้อมกัน
ใช่แวบเดียวแบบแวบ มากอะ
I like very much about fashion brands, and, and I think
ยิ่งทางถ่ายพร้อมกันทันอะ
both out of previous
หรอ
interviews that I am very specific and I like very little brand, a very little amount of brands, and that is what brands need to have for me to love it.
ไม่ทัน
Last is what it is have.
Thank you.
I'm a ten-year-old girl. I love fashion design, especially Prada and Miu. I want to be a fashion designer and I am passionate. What advice would you recommend me on my part? Thank you.
So then it's my moment <laughs> to
แม่ดูจากไลฟ์จากไลฟ์แชทหรอ
study, learn, watch movies, uh, watch art,
เออหรือแม่แชร์ไลฟ์จากอินสตาแกรมของพาด้าได้ป่ะ
learn uh,
ไม่ได้ได้ป่ะวะ
ได้ปะ
technically มันทำได้ป่ะวะ
the
ได้เหรอ เพราะตอนเนี้ยมันฟังจากหนูฟังจากไลฟ์ของพาด้า
school of for your life.
มันรู้มันภาพมันตรงกว่าป่ะ
ใช่ตรงกว่า
Job.
กว่า
The result of my job is that people
อ่ะเดี๋ยวเราขออนุญาตปิดไลฟ์แป๊บนึงนะเดี๋ยวเราจะลองไลฟ์เอ๊ะลองดูดิว่ามันไลฟ์จากพาด้าได้ป่ะ
better.